บ่หมดดอกบ่ว่ากันเนาะพี่น้องจ้ะกิโลหนึ่งพุ่นจ้ะ สาวอีสานลวกหมดเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สาวอีสานได้ ไส้ตันพี่น้องจ้า กิโลหนึ่งจ้ะ สั่งไส้ตันมากิโลหนึ่งพี่น้องจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองแซ่บๆพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลคือน้ำลาย ผักเข้ากับมีมะระจีนมะระขี้นกจ้าต้นหอม หอมแขกพี่น้องจ้า มาจ้า เว้าหลายพี่น้องน้ำลายไหล กินโลจ้ะสาวอีสานบ่ได้หั่นเนี่ยจ้ะ ตัดเอาเลยพี่น้อง อืม อืม คือไหลพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ มาทางพ่วงเลยพี่น้อง อืมน้ำจิ้ม อืม แซ่บ ต้มเดินเติบอยู่พี่น้องจ้ะ จานบ่เปื่อย อืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดพี่น้อง เข้าท่าพี่น้องแซ่บ บ่หมดดอกบ่ว่ากันเนาะพี่น้องจ้ะกิโลหนึ่งพุ่นจ้ะ อีสานลวกหมดเลย อืม หอมกระแดนเกินดังพี่น้อง โอ้ ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้า แซ่บพี่น้อง กรุบกรับกรุบกรับดีขนาดพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องจ้าบ่หมดดอกจ้า เก็บไว้กินเอาเก็บไว้ย่ำพี่น้องจ้า เอาละจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแล้วจ้า